ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dish is จ๋ารายการทำอาหารที่ไว้ชมเพื่อความบันเทิง ใครแค่ชมชม ใครแค่ทำทำนะคะ แต่วันนี้เราจะมาพร้อมสาระและความบันเทิงเหมือนเดิม วันนี้นะคะอยู่ในครัวที่อบอุ่นชื่นใจของเรานะคะ เป็นไปไม่ได้ที่เราจะไม่ทำอาหาร วันนี้เราก็ต้องมาทำเมนูที่คิดว่าทุกคนก็ทำได้ง่ายๆ ใครวะ
คนโดนเทไม่มีใครโอเคนะรู้ยัง บอกให้เชื่อใจแต่ไม่เคยทำอะไรให้เชื่อเลย
แกเป็นอะไรอะ
แล้วบอกให้แกล้งโง่พอรู้ความจริงก็เสียใจ
มันท่องมาเลยว่ะ
ได้แต่กายแต่ไม่เคยได้ใจเขาเลยมันจะไปมีประโยชน์อะไร
อยู่ๆก็ฟูมฝ่ายจะให้ช่วยอะไรก็บอกมา
บุกมาถึงครัวเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋าก็ต้องช่วยทำเมนูเยียวยาหัวใจแล้วแหละเพราะว่าเพื่อนทั้งหิวทั้งปวดใจ ไม่ไหว
เอาเป็นว่าเมนูนี้จะต้องทำให้หัวใจของแกกลับคืนมาได้เหมือนเดิมได้แน่นอน เมนูนี้ก็คือไข่เจียวสลงเครื่อง
เพื่อนจ๋าคือความหวังเพื่อนจ๋าคือความหวัง
รับรองใจแกฟูเลยฟูออกมานอกใจเลยแกได้พอไหมแน่ ไปนั่งรอ
ฉันไปรวนไข่ก่อนนะฉันไปรอรวนไข่ก่อน
บำรุงใจแล้วก็บำรุงสมองนะคะ ต่อจากนี้นะคะ เมนูวันนี้ไข่เจียวสลงเครื่องนะคะ ไปดูวัตถุดิบกันเลย วัตถุดิบทั้งหมดของเราก็มีดังนี้นะคะจ๋าจะใช้ซีฟู้ดนะคะสลงลงไปในไข่เจียวของเรา ซึ่งไข่เจียวของเราอยู่ในที่ที่สามมันจะไปธรรมดาได้ยังไง คุณผู้ชมจ๋าจะเทน้ำมันนะคะ เราจะใส่น้ำมันลงไปครึ่งหม้อนะคะ น้ำมันข้าวโพดมาโซรามีplantsterolสูง ซึ่งมีส่วนช่วยในการลดระดับคอเลสเตอรอล ลดภาวะหลอดเลือดตีบอุดตัน และลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด ตั้งไฟไว้นะ ประมาณไฟกลางๆ อันนี้ไฟดับ ไข่3ฟองนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวจะทำไข่เจียวหม้อนะคะแต่เดี๋ยวจะขอแบ่งไข่ขาวไว้นะคะ จะขอแบ่งไข่ขาวไว้นิดหน่อยนะคะ ไม่ได้เป็นเทคนิคอะไรให้ไข่เจียวเปลี่ยนไปหรอก จะเอาไว้ทำเป็นน้ำสรงตอนท้ายปรุงรสนะคะ ก็พริกไทยเล็กน้อย น้ำปลานิดหน่อยนะคะ แค่นี้ไข่เจียวไม่ได้มีอะไรมาก ไม่ต้องซีเรียสเรื่องฟองเรื่องอะไรทั้งนั้นไข่เจียวของเราจะสวยงามได้อยู่ดีนะคะเพราะว่าวันนี้เราใช้หม้อในการทอดนะคะไข่เจียวเนี่ยจะเกิดความฟูหนาเพราะว่าเรามีหม้อบังคับไงแล้วมันจะขึ้นทางนี้มันขึ้นได้ทางเดียวก็จะแบบหนานุ่มกรอบรอน้ำมันร้อนสักนิดนะคะเทคนิคการเทสว่าน้ำมันร้อนพอหรือยังก็เอานิ้วจุ่มลงไปนะคะ
ไม่ได้
เดี๋ยวเราจะลงไข่นะคะ เบาไฟนะคะหลังจากที่ลงไข่ไปแล้วนะคะก็อาจจะเกิดอาการฟู่ได้นะคะ ฟู่ นี้รอนะคะทอดให้ไข่ทั้งสองด้านเหลืองกรอบเหลืองกรอบสียังไงคุณเทียบสีเปลือกไข่ไข่เจียวที่ดีสีเดียวกับอันนี้เลย คุณผู้ชมเข้าไปใกล้นะคะนี่นะคะจะเห็นว่าอีกฝั่งหนึ่งได้แล้วนะคะนี่เป็นยังไงคะว้าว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 อาจจะกลับนะคะ มันน่ากินขนาดนี้นะคุณผู้ชมทอดไข่ก็ต้องไม่ธรรมดานะระดับดิซี่จ๋าแล้วจะมาธรรมดาให้เพื่อนได้ยังไง
ที่จ๋าเลือกใช้น้ำมันข้าวโพด Mazola ทอดไข่ให้เพื่อน เพราะจุดเกิดควันสูง ไม่ทำให้เกิดสารพิษกับเพื่อนแน่นอน
ไข่เจียวของเราได้ที่แล้วนี่ไงนี่ไงสีเปลือกไข่ไหมนี่ อันนะคะเราจะพักไว้ที่กระดาษซับมันเนาะ แล้วเราจะใช้ น้ำมันเดียวกันนะคะในการทอดปลานะคะเพราะวันนี้เนี่ยโปรตีนที่จะได้มานอกจากไข่ก็จะเป็นพวกกุ้งปลาหมึกปลานะคะซึ่งบนเนื้อวันนี้เป็นเนื้อปลากระพงนะคะเราจะต้องทำการล็อกหน้าตาของปลาเพราะปลากระพงเนี่ยเนื้อค่อนข้างนุ่มแตกง่ายแล้วก็จะคลุกแป้งทอดนะคะก่อนที่จะนำไปผัดนะคะโอเคเรื่องเนื้อปลาชิ้นใหญ่ๆเพื่อนเราไม่ใช่แค่อกหักอย่างเดียวนะเพื่อนเราหิวด้วยเราแป้งที่มีนะคะลงบนจานหรือถาดนะคะแล้วก็นำปลาเนี่ยนะคะลงไปคลุกเลยค่ะ นะคะจ๋าจะทำการทอดปลานะคะ นะคะอีฉันนะคะจะเก็บปลาขึ้นแล้วนะคะว้าว มาเดี๋ยวเราจะเตรียมในส่วนของกุ้งเนาะเลือกตัวใหญ่เลยนะแกะกุ้งนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะผ่าหลังออกนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะบอกว่าวิธีการผ่าหลังสำหรับนำไปผัดไปลวกไปอะไรอย่างนี้ผ่าประมาณไหนนะฮะคุณผู้ชมคะจะทำการหักหางนิดนึงนะตรงนี้เดี๋ยวคนกินเจ็บใจเลยจะไม่เจ็บปากอีกเพราะฉะนั้นเอาหางออกนะใส่ใจเพื่อคนที่เรารักเพื่อนครอบครัวทุกคนคือคนที่สำคัญต่อจิตใจของฉันนะคะ ผ่ากุ้งสำหรับทานสุกนะคะเราจะผ่าลงไปแค่นี้แค่สะกิดให้รู้สึกว่ากุ้งโดนผ่าแล้ว เห็นไหมว่าไม่ได้ลึกเลยแค่เห็นเส้นดำนะคะสิ่งปฏิกูลของกุ้งเนาะ อันนี้ ถ้าผ่าลึกลงไปอีกก็จะเป็นกุ้งสำหรับทำกุ้งแช่น้ำปลา
ถ้าผ่านลึกไปอีก
ผ่าลึกไปอีกจะเห็นสีแดง
อ๋อเลือดกุ้ง
เลือดเรานี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะต่อไปนะคะเราจะมาทำในส่วนของปลาหมึกนะคะปลาหมึกวันนี้เราได้มาตัวไม่ใหญ่มากนะคะแต่ไม่ใช่ปัญหานะคะจะทำให้มันดูดีดีต่อใจของเพื่อนได้เสมอนะคะขออนุญาตเอาหัวออกนะ เราจะมาเล่นในส่วนของปลาหมึกนะคะที่เราล้างภายนอกออกมาดีแล้วนะคะเราก็จะ แผ่ออกมา ด้านไหนคนชอบสงสัยว่าที่เขาบั้งด้านไหนกันแน่
แล้วต้องบั้งด้านไหนเนี่ย
บั้งด้านในอย่าลืมว่าปลาหมึกเวลาสุกจะออกกลับด้านเพราะฉะนั้นเราต้องผ่าด้านที่มีขี้มีเศษอาหารนั่นแหละค่ะความสะอาดนะสิ่งสกปรกที่เราผ่ามาเมื่อกี้นะคะทีนี้เราจะมาบั้งนะคะด้านที่ไม่มีครีบคือด้านในของเขานะคะนี่เราจะมาบั้งกันไปนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวจะทำการบั้งสองแบบนะคะบั้งกลับไปกลับมานะคะและอีกอันหนึ่งก็คือบั้งกลับมากลับไปนะ เห็ดเราก็ใช้เฉพาะยอดนะคะให้เพื่อนเรากินนะคะถึงแม้ว่าเราจะเอาก้านกลับไปกินที่บ้านก็ตามนะคะ มาแล้วคุณผู้ชมค่ะ เราจะทำการผัดตัวเครื่องน้ำสลงนะคะเตรียมกระทะนะคะโอ้ย นิ้วติดคุณผู้ชมค่ะ ออกแล้วเดี๋ยวเราจะทำการผัดกระเทียมนะคะให้หอมก่อนเนาะ นี่นะคะในระหว่างที่เราผัดกระเทียมไปเราก็สามารถเลือกกลีบออกได้ด้วยนะถ้าใครที่ไม่กินเปลือกเห็นไหมหลุดออกมาได้ง่ายๆเลยจ๋าจะลงกุ้งนะคะลงไปทำให้มีความหอม นี่ รสชาติจะได้อยู่ในที่เดียวกันนะคะเดี๋ยวเราจะเอากุ้งขึ้นมาพักก่อนนะหลังจากที่เราไปทอดนะ ก็จะผัดข้าวโพดนะคะ ให้ได้ความหวานจากข้าวโพดนะคะ ต่อไปนะคะจ๋าจะเติมน้ำซุปลงไปนะคะน้ำซุปไก่ซุปปลาอะไรก็ได้ที่เราหาได้นะคะ นี่นะคะก็จะได้น้ำราดที่เจ้มจนนะคะเคี่ยวสักครู่นะคะให้ได้รสชาติที่ แปลว่าอะไร
ไม่รู้ไม่รู้ไง
ไม่รู้ ระหว่างนี้นะคะเราจะเตรียมในส่วนของแป้งที่จะทำให้ตัวน้ำของเราเนี่ยเหนียวข้นเข้มข้นขึ้นนะคะแล้วก็จะเตรียมตัวแป้งมันนะคะแล้วก็น้ำเย็นนะคะหรือเป็นน้ำธรรมดาก็ได้เพียงแต่ว่าตอนนี้เราหิวน้ำแค่นั้นเอง จะใส่ไข่ปลาหมึกเมื่อกี้ที่เราเก็บไว้ด้วยเหตุผลที่ไม่เอาปลาหมึกและไข่ปลาหมึกลงไปผัดนะคะเพราะว่าเขาจะดำไม่สวยใช่ปรุงรสนะคะใส่พริกไทยลงไปหน่อยนะคะ พริกไทยดำนะคะวันนี้ที่จ๋ามีแต่ไม่เป็นไรถ้าใครมีพริกไทยขาวจะยิ่งดีนะคะน้ำซุปของเราก็จะมีสีสันสวยงามขึ้นนะคะต่อไปนะคะใส่เห็ดนะคะลงไป เมื่อกี้จ๋าชิมในส่วนผสมของน้ำสต๊อกนะคะก็มีความหวานแบบมาและความอูมามิเริ่มมาแล้วเราเติมเกลือเข้าไปช่วยหน่อยนะคะเราจะเน้นเกลือน้ำตาลอะไรอย่างนี้ตัดรสนะคะเพราะว่าเราไม่อยากให้สีของน้ำส่งของเราเนี่ยเพี้ยนไปจากสีขาวใส อร่อยแล้วอะจ๋าจะลงปลาหมึกแล้วนะตอนนี้เราเร่งไฟให้แรงนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะลงแป้งข้าวโพดลงไปนะเพื่อให้ได้น้ำเหนียวเข้มข้นวิธีการดูก็สังเกตนะคะเอาเหนียวข้นเกินไปก่อนแล้วเดี๋ยวเวลาเราทิ้งไว้หรือเราไปพักก่อนจะทานเนี่ยจะได้พอดีนะคะและไข่ขาวที่เราใส่นะก็มีเหตุผลนะคะมันจะทำให้เขาเป็นแบบว่าผมนางฟ้านะคะลงไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะจะทำการใส่เครื่องต่างๆที่เราปรุงไว้นะคะ เสร็จแล้วนะคะปิดไฟ พร้อมจัดขึ้นโต๊ะรับประทานเพื่อจะเยียวยาหัวใจของเพื่อนเราได้แล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะแก กินข้าวเว้ย
ฉันแล้วแก
แกยังไม่อยู่ร้องไห้เลยเหรอ
ไม่หยุดแกฉันไม่ไหวจริง
กินข้าวซะใจจะได้ดีขึ้น
คือหน้าตาน่ารักมากเลยแก ฉันเริ่มได้หรือยัง
เอาเลย ตรงนี้นะคะตัดลงไว้ถึงล่างดูว่ามันกรอบขนาดไหน
ฉันมั่นใจในฝีมือเพื่อนฉันตัดแล้วนะเพื่อน
ตัดเลยจ้ะ
โอ้โหเพื่อน น้ำมันทะลักเลยอะจ้า
แตกเลยดิ
ฉันคิดถึงความหลัง ฉันเริ่มจากอะไรดี
กินให้ครบทุกคำนะฉันเลือกวัตถุดิบฉันเลือกแต่ที่ทำเสร็จแล้วมันลงมาในจานให้เธออีกนะ
ทำไมเพื่อนแสนดีขนาดนี้
ฉันอยากให้ใจเธอหายดีฉันจะไม่ต้องเหนื่อย
ฉันต้องอ้าใหญ่เลยนะ
ยังร้องไห้อยู่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
ฉันก็เสียใจ
ใช่แกต้องร้องไห้มันเหมือนหน่อย
ไม่ไหวกินก่อน
แกจะกินเลยเหรอ ไม่รอแล้ว คนเสียใจกินกุ้งเลยทั้งหางนะเป็นยังไงแกเป็นยังไง
อร่อยมากจ้า
หิว เอาเป็นอะไรอะแก
แต่ทำไมฉันยังลืมเขาไม่ได้อะแก โอ้ยไม่ไหว
นี่เรื่องลืมมันก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ใจของแกมันดีขึ้นแน่นอนเพราะฉันใช้น้ำมันข้าวโพดมาโซล่าทำอาหารจานนี้ให้แกอย่าลืมนะคะกินอาหารถูกหลักถึงอกหักยังไงก็แข็งแรงนะเว้ยแก จริงแกไปค่ะรายการทำอาหารที่ไว้ชมเพื่อความบันเทิงใครใครชมชมใครใครทำทำนะคะวันนี้เรามีสาระมาให้พร้อมความบันเทิงเหมือนเดิมกินข้าวแกทีมงานไม่ต้องกินแล้วกุ้งไปหมดแล้วแกหางแกก็ไม่เหลือไว้ให้
แต่ฉัน
ใจแกดีก็พอใช่โอเคฉันอยากให้ใจแกดี
เพื่อนพูดด
อะไรก็ได้ฉันยอม
ี เพื่อนพูดดีมากกรอบมากเลย
จะกลับไปหามันอีกไหม ไป
แน่นอน
ฉันต้องไปซื้ออาหารหมาละ น้ำมันข้าวโพด Mazola มีจำหน่ายที่ Big C Foodland Gourmet Market Lotus Makro Max value Tops และ Villa Market